สวัสดีครับ พบกับ ijustbid อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวปืน resin ของ sazabi กันนะฮะ ijustbid ได้ขายปืน sazabi ไป ที่เป็น resin นะฮะ ทั้งที่เป็น resin แล้วก็ทั้งที่เป็นพลาสติก แต่หลายๆคนถามมาว่าแล้วปืน resin เนี่ยคุณภาพเป็นยังไง ดีไม่ดียังไง วันนี้เราจะมารีวิวกันนะฮะ ผมจะลอง แกะออกมาดูว่าเนื้อ resin เป็นยังไงบ้าง อุปกรณ์คร่าวๆก็จะมี กาวนะครับ คีมตัดใช้คีมเทพก็ได้นะฮะ สามารถตัด resin ได้ แล้วก็ มีด art knife หรือจะเป็นคัตเตอร์ธรรมดาก็ได้ แล้วก็กระดาษทรายนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย ทาง ijustbid ก็ขายตัวกระดาษทรายที่เป็นชุดเหมือนกัน โดยมี กระดาษทรายหลายๆอย่างรวมๆกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะแกะมาให้ดู ฮะ ก็จะมีที่เป็น กระดาษทรายแท่งนะฮะ มีสองด้าน สองฝั่ง อีกด้านนี้ฝั่งเดียว หมายถึงว่าแต่ละฝั่งเนี่ยความหยาบต่างกันนะฮะ แล้วก็จะมีเป็นอย่างนี้นะฮะ สองฝั่งก็ความหยาบต่างกันเหมือนกัน นะฮะ ใช้ได้เหมือนกันครับ โอเค อันนี้คือตัว resin ที่ขายอยู่นะฮะ ก็จะเป็น กล่องมา ดูข้างในกัน กล่องก็จะมี resin อยู่ นะฮะ แล้วก็จะมีตัว ใบประกอบใบต่อ ไม่เขียนอะไรเลย เขียนแค่ อะไรต่ออะไรอยู่ตรงไหนนะฮะ จะมีปืนสองฝั่ง แล้วก็อ c เซสซอรี่ของปืน นะฮะ จริงๆ detail ค่อนข้างดีนะฮะ detail ค่อนข้างดี ปืน detail เขาค่อนข้าง ชัดนะ โอเค ได้ยินเสียงมาบอกแกะเลยแกะเลยแกะเลย มาแกะให้ครับ ดูตัวชิ้นใหญ่ก่อน ดีเทลค่อนข้างดีครับ ผิวเรียบ มีขรุขระนิดหน่อย บางจุดนิดหน่อยฮะ เอากระดาษทรายขัดได้ นะฮะ เห็นไหม ตัวนี้ รูค่อนข้างสวยนะ ดีเทลในรูค่อนข้างดี นะฮะ ดูลายตรงนี้ อาจจะไม่ค่อยเห็น เห็นไหมฮะ ลายค่อนข้างดีนะฮะ คุณภาพค่อนข้างดีครับ มาดูอีกชิ้นหนึ่ง นี่ครับ เอามาเก็บกัน ค่อนข้างดีฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ค่อนข้างดีครับ ใช้ได้ เดี๋ยวชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะ เดี๋ยวแกะชิ้นเล็กชิ้นน้อยดู โอเค นะฮะ ส่องไฟนะ ค่อนข้างสวย นะฮะ ผิวค่อนข้างเรียบอะหล่อมาดีนะ ค่อนข้าง ไม่ต้องเหนื่อยมาก มีบางจุดที่เป็น จุดเล็กๆ แต่ไม่ถึงกับเป็นรูอากาศ นะ อันนี้ เห็นไหมฮะ นะ ตัวนี้ ค่อนข้าง ดูดีครับ โอเค ทีนี้เนี่ย จะถามว่าหลายคนถามว่า เอ๊ะ ตัว resin ดีไหม ผิวพื้นเป็นยังไง หล่อมาดีไหม มีจุดไม่ดีตรงไหน เราดูจุดไม่ดีกันก่อนนะฮะ เห็นตรงนี้ไหมฮะ จะมีเกินๆนิดๆหน่อยๆคือตัดออกได้ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่จริงๆตรงนี้ ไม่ใช่ปัญหาเอา กระดาษทรายขัดได้ ส่วนเกินนิดๆหน่อยๆอันนี้ไม่ใช่ตามดนะ อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเราสามารถเอาปืน สองอันมาประกบกันอย่างนี้ได้ ผิวเรียบไหม ค่อนข้างเรียบฮะไม่มีตามดถามว่ามีไหมนิดนึง นิดนึงก็แล้วกัน แทบจะมองไม่เห็น อันนี้ก็ เกินมาหน่อยหนึ่งแต่อันนี้เราสามารถ เอา อัดไนฟ์ขูดๆได้ โอเคค่อนข้างดี โดยรวมค่อนข้างดีอ่ะ ตัวใหญ่ นะ ใช้ได้นะงานดี ผมพยายามส่องไฟให้ชัดๆจะได้เห็นดีเทลกันชัดๆนะฮะ โอเค เนาะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อย นะฮะ โอเคนะฮะ ผมว่าโอเคนะ ดูดีใช่ นะโอเค อย่างตรงพวกจุดพวกนี้ฮะถ้าใครต้องการ เห็นตรงนี้ไหมฮะ ใครต้องการจะใส่ detail ไม่อยากจะ ใช้ detail เดิมของมันเราก็สามารถใช้ อุปกรณ์ เพิ่มเติมต่างๆได้ก็จะเป็นพวกนี้นะฮะ เป็นชุดแต่งโลหะ ที่เป็นชิ้นๆนะฮะ เป็นหัวน็อต หรือจะเป็น หัวน็อตแบบนี้ ก็ใช้ได้นะหรือว่าจะเป็นพวก ชุดแต่งที่เป็นสติกเกอร์ที่เป็นโลหะสติกเกอร์โลหะอย่างเงี้ยเป็น นะฮะใช้พวกนี้ก็ได้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นใบต่อ ใบต่อก็ไม่มีอะไรนะ ตรงไปตรงมาเลยก็จะเป็นแต่ละชิ้นประกอบกัน ใส่อะไรใส่ตรงไหน อ๋อ โอเค นี้วิธีตัดล่ะ ทำยังไง ผมเอากล่องมาใส่ก่อนนะ อย่างชิ้นเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ดูว่า มันเป็นชิ้นไหน ในใบต่อ มันเหมือนกันพลาเลยครับโอเคชิ้นนี้แต่ไม่มี เลขบอก A1 A2 อะไรพวกนี้เราก็ดูชิ้นนี้นะ เราก็ดูว่าเราควรจะตัดยังไง อันนี้ง่ายครับ ตัดตรงๆไปเลย โอเค นะฮะ ไม่มีอะไรอันนี้ไม่ต้องบรรจงมากเพราะว่าเป็นแค่ชิ้นเล็กๆชิ้นเดียว ขัดทิ้งได้อะถ้า ดูไม่สวยเราก็ขัดทิ้ง แต่เดี๋ยวเราต้องลงสีอีกที ไม่ต้องซีเรียสมาก อย่างตัวนี้ มีครีบออกมานะฮะ กับด้านนี้ อ๋อด้านเดียวด้านเดียว ตัดผิดซวย นะฮะอันนี้แล้วก็ง่ายๆเลย ใช้ ครีมเทพตัด หลายคนบอกว่า ตัดยังไงให้มันสวยผมมี เลื่อยใช้เลื่อยได้ไหมจริงๆใช้เลื่อยเป็นวิธีที่ดีครับอันนี้ผม ไม่มีเลื่อยก็เลยต้องใช้ ครีมตัด อย่างชิ้นใหญ่ๆเงี้ยเราควรจะใช้เลื่อย นะฮะ ชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราควรใช้เลื่อย เสร็จแล้วก็เอา ตะไบตะไบซะหน่อย นะฮะ ก็ดูเรียบดี ใช้ได้ครับ ตรงนี้นิดนึงถ้า ดูแล้วไม่พอใจก็เอาตะไบตะไบ เดี๋ยวยังไงเราต้องลองพื้นอยู่แล้ว ไม่ใช่ตะไบสิกระดาษทรายโทษที นะ แล้วก็เรียบร้อยอันนี้ก็ดูเรียบดี นะฮะ ขัดเพิ่มอีกหน่อยก็ได้ เนื้อ resin ค่อนข้างดีอะไม่นิ่มไม่แข็งจนเกินไป ขัดง่าย นะฮะ โอเค นะฮะ โอ้โอ้ ตรวจดูแลความเรียบร้อย ค่อนข้างดี นะฮะตัวพื้นผิวเดี๋ยวค่อยเราไปปรับผิวอีกทีฮะเวลาเราทำสีจริงๆนะฮะ อย่างตัวนี้เราก็ ตัดออก ตรงๆเลย นะฮะอันนี้เราก็ตัดทิ้ง ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยว ขัดอีกทีเวลาจะลงสีนะฮะ แล้วก็มีตรงนี้นิดนึง นะฮะไม่ยากครับ ขัดตรงนี้ทิ้งก็ได้ นะฮะตรงนี้ก็ขัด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  นะฮะค่อนข้าง ตรงไปตรงมา ขัดนิดนึง ถ้าใช้ด้านที่มันเรียบด้านที่มัน กินน้อยเราก็ใช้ด้านกินเยอะ จะได้ขัดง่ายขึ้น นะฮะ แล้วก็ขัดซ้ำ นะฮะ โอเค ดูดีครับ นะฮะ โอเค ดูดีนะฮะ ขัดขัดขัด โอเค อันนี้นิดนึง โอเค อันนี้ดูในนี้ก็คือ อันนี้ นะฮะตรงนี้ไม่ต้องไปแคร์มันมาก เพราะเดี๋ยวจะมีตัวประกบมาประกบ ต่อด้านนี้ฮะ โอเคก็ขัดเท่าที่ขัดได้ ตอนเดี๋ยวลงสีมาค่อยว่ากัน แล้วก็ตัวนี้ นะฮะ ตัดตรงนี้ทิ้ง นี่จะยากหน่อยจริงๆตรงนี้เนี่ย ควรใช้เลื่อยแต่ถ้าใครไม่มีเลื่อยเนี่ยก็ ค่อยๆแบ่งตัดเอาครับ กลัว ถ้ากลัวฉีกถึงข้างในแล้วก็ค่อยๆ ตัดเอา ค่อยๆแบ่งตัดเอา แต่คนบอกซื้อ resin ไปต้องใช้อุปกรณ์เยอะเชียวไม่ต้องใช้ที่มีอยู่ก็ได้ค่อยๆตัดไป ดูดีไหมฮะ เหมือนกันพลาครับ เอา อาร์ตไนฟ์ขูดๆก็ได้ หรือจะใช้ตัว กระดาษทรายขัด กระดาษทรายแท่งค่อนข้างขัดง่ายเพราะว่า ตัวเขาเองเป็นเหลี่ยมอยู่แล้ว ฉะนั้นขัดมาพื้นผิวยังไงก็จะตรง นะฮะ ค่อนข้างง่ายฮะ โอเค ดังนั้นสองตัวนี้ ก็จะถูกประกอบกัน อย่างนี้ โดยกาวติด โอเค ก็จะประมาณนี้ ค่อนข้างยาวครับ ยาวจะได้เลย ก็สองตรงนี้ก็ ฝั่งนี้ก็จะติดกาว สองฝั่งแล้วประกบ แล้วก็ค่อยทำสี โอเค ก็ คร่าวๆฮะ อันนี้จะ เป็นตัวรีวิว ปืนซาซาบิที่เป็น resin คงไม่ประกอบให้ดูหมด แต่ให้ดูคร่าวๆว่า แต่ละชิ้นมีอะไรบ้างนะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวตัดให้ดูอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น ส่วนประกอบของปืนด้านหลังตรงนี้ นะฮะ ก็ตัด ตัด ก็ขัด สเต็ปเดิมเลยครับ ตัดแล้วขัด หลายคนบอกโอ้โห ทำไมยุ่งยากจัง ไม่หรอกครับ มันเป็นศิลปะครับ ค่อยๆทำ ค่อยๆบรรจง ค่อยๆขัดไปเรื่อยๆ งานออกมาก็จะดี เราก็จะภูมิใจ สุดท้ายตรงนี้ถ้าบอกอยากให้เรียบมาก เราก็ใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดหน่อย ขัด แต่ตัว resin เนี่ย ถ้ากระดาษทรายละเอียดมากจะขัดไม่ค่อยลง ก็ต้องใช้เบอร์ที่หยาบพอควรเหมือนกัน นะฮะ เสร็จแล้วก็พ่นรองพื้นรอบหนึ่ง แต่นี้ก่อนที่จะทำเนี่ยเราต้องไปล้าง สไลด์แช่ไว้แล้วก็ล้างความมันแล้วค่อยขัดที่พื้นผิวเนี่ย ขัดง่ายๆง่ายๆก็คือขัดให้มันดูไม่ลื่นจนเกินไปแล้วค่อยพ่นรองพื้นนะ ไม่งั้น สีมันจะไม่เกาะแน่น หลายคนบอกยุ่งยากเพิ่มอีกแล้ว ไม่ยุ่งยากขนาดนั้น นะฮะ จากนั้นเราก็ใช้ ตัว ชุดแต่ง detail เนี่ยที่เป็นโลหะ detail ต่างๆเนี่ยเอามาแปะเพิ่มได้นะฮะ เพื่อจะสร้างความเสมือนจริงปืนให้มันเป็นโลหะอะไรพวกนี้สามารถแปะเพิ่มได้ โอเค รู้สึกจะสกปรกแล้วกัน โอเคนะฮะ ก็ถ้าสนใจก็อย่าลืมสั่งซื้อที่ ijustbid เราได้ อย่าลืม subscribe นะครับ YouTube Channel ijustbid ของเรา Facebook ของเราก็คือ facebook.com/ijustbid นะฮะ เข้าไปดูกัน เข้าไปคอมเมนต์กัน เข้าไปคุยเล่นกันได้ นะฮะ โอเค ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับ